เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice จี แอล พี ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นที่ปรึกษา วัตถุประสงค์การประชุม เพื่อรับทราบความเป็นมาของแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี และผลการดำเนินการที่ผ่านมา โดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณา ทิศทางการดำเนินงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ให้นำ จี แอล พี มาเป็นเครื่องมือในการถอดถอนสินค้า จากรายการที่ถูกขึ้นบัญชีการใช้แรงงานเด็ก หรือแรงงานบังคับ สร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชน และส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการทุกประเภทกิจการ นำตราสัญลักษณ์ จี แอล พี มาใช้ประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจ เพื่อส่งเสริมให้ประเทศเกิดภาพลักษณ์ที่ดี และแรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน